สวัสดีจ้าวันนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อคลิปนี้สิพาไปเหยียบน้องนันเด้อจ้า พอดียายโทรมาว่า น้องนันได้นอน อีกเด้อจ้านอนโรงพยาบาลอีกมื้อนึงนะจ้าเนาะ เห็นหมอว่าสินอน3 คืนบ่ต้องไปหายายไปถามยายนะจ้าเนาะ มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลรัตน บุรี ไปพี่น้อง จากบ้านเฮา ไปรัตนะจักกิโล สนี ฮะ จากบ้านเฮาไปรัตนะจักกิโล โอ้โห
18 19
18 19กิโลเด้อจ้าเด้อ ได้เครื่องทางแล้วพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศรถหลาย ถึงแล้วจ้าพี่น้อง โรงพยาบาลรัตนะ น้องน้ำเป็นยังไงครับ โอ้นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ตาเป็นในตาด้วยจ้าเด้อ นี่ยาย
ยายมาขอหลาน จ้าเด้อให้
อืม
ลูกสาวกับตาทองที่ ลูกสาวมันเด้
อุ้ยอุ้ยพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อสิรุดมือ เขาหายเด้อเบิ่งอู้พี่น้อง นี่แสดงว่าหมดเขาตายบ่พี่น้องเบิ่งหน้าบวมแห้ง
จะไม่ยังคุบนอนกลางคืนเนาะ
แม่น หายหายไวๆเด้อน้องนาน ฟังเสียงลูกสาวไปก่อน ช่วงนี้
หากินหาอยากสั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หน้ากลับก่อนเด้อ เดี๋ยวหน้าสิมาเยี่ยมใหม่ หายหายไวๆเด้อน้องนั่น
ไปจ้าสวัสดีจ้า
ครับบ๊ายบาย หายไวๆเด้อครับ กลับบ้าน
มันปิดไว้
กลับแล้วพี่น้องโรงพยาบาลรัตนบุรีไปยูเทิร์นมา กลับบ้าน โอ้ย
มันเป็นเดียวไม่สั้น
ลายหูลายตาขอถูกขอไฟด้วยจ้า เบื่อกินไอติม กลับบ้านเราทีนี้ไปหาตาทอง ส่วนตาทองตาทองกับพ่อมา ว่าไว้มือหลังมืออื่นก็ได้ดอกแล้ววะ พี่น้อง ชนรับประทาน พี่น้อง ฟ้าคือมืดอีกล่ะ ฝนสิตกอีกบ่พี่น้อง
ตอนนั้นเขาไปไกลแฮงที่เนาะ
น้ำท่วม
เห็นโตมันอยู่ แต่ว่ามันสีแดง
แม่น น้องนันมาเห็นโตมันอยู่ มดสีแดงกัด ไฟแดงพี่น้อง สี่แยกไฟแดง สี่แยกบ้านศรีสำโรง พุ้นทางไปสนมพี่น้อง นี่ทางไปสีขอ เขาแยกบ้านหัวนา ยินดีต้อนรับ พี่น้อง เข้าหมู่บ้านนะ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า ลายหูลายตาขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใด พากย์จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊จุ๊